ธรรมะสวัสดีค่ะ ผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรม ในวันนี้จะมาในหัวข้อ สติคือกุญแจไขไปสู่การพัฒนา การพัฒนากาย ศีล จิต และปัญญานี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องมีธรรมะอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุด เป็นธรรมะที่คอยเตือน คอยควบคุม ธรรมะข้อนั้นก็คือสติ สติคือความระลึกได้ ไม่หลงลืม ไม่ประมาท ไม่เผลอเรอ กาย เราต้องมีสติคอยเตือนตัวเอง อย่าให้เกียจค้านละเลย การดูแลรักษาและบริหารกายนี้ บางทีเราก็กินมากเกินไป นอนมากไป อะไรต่างๆนี้ก็เพราะเราขาดสติ ไม่รู้จักบำรุงรักษา ทำหน้าที่ในทางร่างกาย ศีลก็เหมือนกัน เราจะพูดจะทำอะไรนี้ต้องมีสติคอยเตือนว่ามันถูกหรือมันผิด มันเกื้อกูลหรือว่ามันเบียดเบียน มันกลมกลืนหรือว่ามันขัดแย้ง มันเห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัว ถ้าเรามีสติคอยกำกับเราก็จะรักษาศีลได้ ส่วนจิตที่เป็นสมาธินี้ ยิ่งต้องอาศัยสติอย่างมาก เพราะจิตมันมีแนวโน้มที่จะไหลไปตามอารมณ์ ที่มารบกวนทั้งห้าอย่าง คือนิวรณ์ห้าที่ได้กล่าวมาในตอนที่แล้ว ก็ต้องมีสติคอยกำกับไม่ให้มันหลงไหลไปตามอารมณ์ต่างๆที่มายั่วยวนและยั่วยุ จิตจะมีสมาธิได้ ก็ต้องมีสติคอยดูแลจิตใจอยู่กับปัจจุบัน ถ้ามัวคุ้นคิดจมอยู่ในอดีต ก็อาลัยอาวรณ์ ถ้าคิดฝันฟุ้งไปถึงอนาคตก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา เป็นจิตที่อยู่ด้วยความเลื่อนลอย เป็นคนละเมอเพ้อฝัน ไม่อยู่กับความเป็นจริง บางทีก็เกิดความกลัว กลัวจะสูญเสียบ้าง กลัวจะพลัดพรากบ้าง หรือไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์ อันนี้เป็นภาวะจิตใจที่ไม่ดี แต่ถ้าเรามีสติกำกับจิต อารมณ์พวกนี้จะไม่เกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะรู้เท่าทัน แล้วก็ละมันเสีย ไม่ให้มันเป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเจ็บแล้วต้องจำ ถ้าตกระกรรมก็ต้องรู้จักเมตตาปราณี ถ้าคนมีสติเรียนรู้จิตใจอย่างนี้บ่อยๆ จะเข้าใจคนอื่นได้ การเห็นใจคนอื่นต้องเริ่มจากการเห็นใจตนเอง รักตนเองสงสารตนเองให้เป็นก่อน ปัญญาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีสติ ทำความสงบในใจให้ได้ แล้วสตินั้นจะเป็นคนคอยจับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ให้พิจารณาก็จะเกิดปัญญา เห็นปรากฏการณ์ของความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความไม่เที่ยง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ความไม่ใช่ตัวตน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อันนี้ต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติก็เอาปัญญามาใช้ไม่ได้ ปัญญาอาจจะร่ำเรียนมาเยอะ แต่ถ้าไม่มีสติจับอารมณ์ มันก็เอาปัญญามาใช้ไม่ได้ สติเป็นตัวนำปัญญา ถ้าปัญญานั้นเคยสั่งสมนึกคิดไว้บ้างแล้ว เคยอบรมไว้บ้างแล้ว เมื่อเรามีสติระลึกได้ มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ ตัวรู้ทีละขณะ ขณะนี้มันเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการตรัสรู้ รู้ทีละขณะ ขณะนี้ถ้ามันต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย มันก็จะกลายเป็นความรู้อันยิ่งใหญ่ เหมือนกับจุดที่เราจุดทีละจุด ถ้าหากจุดต่อเนื่องกันไปไม่เว้นไม่ขาดตอน จุดที่ต่อเนื่องกันไปนั้น ต้องกลายเป็นเส้น ถ้าเรามีสติต่อเนื่องตลอดไปในอิริยาบถต่างๆ ในการหายใจ ในการเคลื่อนไหว ในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้มันขาดสาย สตินี้จะต่อเนื่องเป็นสมาธิ และเกิดเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นให้เราเห็นความสำคัญของการระลึกรู้สึกตัวทีละขณะขณะนี้ให้มากๆ สติคือกุญแจของการปฏิบัติธรรม ถ้ามีสติก็เหมือนกับมีกุญแจไขไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ จากทางช่องของเราขอบคุณค่ะ